สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดวายจะพามาเก็บขี้เหล็กนะคะ นะคะแอดวายจะพามาเก็บใบ ขี้เหล็กเนาะ วันนี้แอดวายจะแกงขี้เหล็กเนาะ ก็จะเก็บเอาแต่ที่อ่อนๆนะคะ ก็จะเก็บเอาที่อ่อนๆเนาะที่แอดวายตัดลงวันนั้นแล้วนะคะ เขาก็ ยอดเขาก็ขึ้นใหม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะรูดเอาเฉพาะส่วนที่เขาอ่อนเนาะ เยอะนะคะ เยอะมากเลย ดูสิคะ ถ้าเราไม่ตัดมันก็สูงมากเนาะ ชนเสาไฟไฟเลย เนาะ โอ้ ข้างนอกก็จะเป็นอ่า ที่เลี้ยงวัวนะคะ ก็จะอากาศดีเนาะยามเช้าๆเนี่ย นี่ไงคะยอด ยอดขี้เหล็กเนาะขี้เหล็กบ้านเรา วันนี้แอดไวๆจะแกงขี้เหล็กเนาะ แกงแล้วก็แจกชาวบ้านเหมือนเดิม เพราะว่าเราอยู่คนเดียวเนาะกินน้อย เสียดายนะคะเสียดาย ขี้เหล็กเป็นยาระบายนะคะ กินมากก็ไม่ดีเนาะคนสูงอายุ เราอยากจะรูดเอาแต่ที่มันอ่อนๆเนาะก็เขาก็อ่อนจริงๆแล้วค่ะ อ่อนมากเลย นะคะ เราจะรูดเขาเนาะ เราจะไม่เด็ดไปเยอะถ้าถ้าเอาถึงเราก็จะรูดเอานะคะ ถ้าจะสูงเกินไปเราก็จะเด็ด นะคะ โอ้โห อ่อนสวยงามเลยเนาะ มีเสียงนกด้วยนะ โอ้ต้น อันเนี้ยวันนั้นไปเก็บมานะคะ ไปเจออยู่ข้างทางเนาะ อันนี้คือต้นอะไรเพื่อนๆดู รู้ไหมเอ่ย นี่นะคะ สังเกตดูดิคะต้นอะไร ที่แอดไวน้อยเนาะ ก็จะปลูกได้เท่าที่ปลูกเพราะว่าดินดินที่นี่น่ะจะเป็นก้อนหินแบบนี้นะคะ จะปลูกอะไรไม่สวยงามเลย จะเป็นก้อนหินเหมือนที่เขาเทเทเทพื้นเทปูนน่ะ ก็ซื้อดินเข้ามาเนาะมีแต่ก้อนหินปลูกอะไรก็ไม่สวยค่ะ อ้อยก็ปลูก ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะดินเขาไม่ค่อยสวยค่ะ แต่แต่ก็ขึ้นหลายต้นแล้วนะ นะก็ขึ้นสูงแล้วเนาะอุ๊ยอุ๊ย ก็ขึ้นสูงแล้ว นะคะ ก็ขึ้นสูงแล้วนะคะ ก็ขึ้นสูงแล้วนะ เดี๋ยวสัก โอ้โหแดง นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็แค่มาเก็บขี้เหล็กเนาะ ก็มาอยู่ตรงจุดนี้ก็เลยทำให้ดูเนาะ เล็กๆน้อยๆเป็นเกล็ดนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนคอนทงคอนเทนต์ เราก็ยังไม่มีนะคะ เพราะเราก็ยังอยู่ในช่วงใหม่ๆอยู่เนาะ คิดว่า สักวันหนึ่งก็คงจะมีอะไรดีๆออกมานำเสนอเนาะ ตอนนี้เราก็ยังหัดเดินอยู่เนาะ เมื่อเรามีโอกาสและมีเวลาเราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ บางทีบางบ้านก็บอกว่า เราไม่มีคอนเทนต์อะไร มันไม่ดังไม่ปังเหมือนอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือเรา อันนั้น อันนั้นก็คือเขานะคะ เพื่อนๆ ฟังมากก็ทำให้เราเสียกำลังใจเนาะ ก็ได้ยินอะไรมามากมายนะคะ ก็ขอรับฟังไว้นะคะ ส่วนจะปฏิบัติด้วยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ ของแต่ละคนเนาะ อันนี้สูงนะคะ แอดวายจะดึงลงนะคะ แอดวายจะดึงลงนะคะ เพราะว่ามดแดงนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปซ่อม แล้วก็เก็บเอาที่บ้านนะคะ เพราะว่ามดแดงค่ะ เราจะมา ละเลียดลีเลียดอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ พอมดนะคะ มดแดงกัด กัดแล้วมันก็เจ็บเด้อ เจ็บถ้าคุณไม่แพ้ก็แล้วไปอ่ะ อย่าลืมว่าเยี่ยวมดแดงเนาะ แสบนะคะ เนี่ย แอดวายก็จะ นี่เอาอย่างนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็จะ นี่ใช้ได้หมดเลยนะ อ่อนมากเลย อุ้ย เห็นไหม แป๊บเดียวเองนะคะ เราก็จะเอาต่ำๆเนาะ ถ้าสูงสูงมากวันหลังเราก็จะมาตัดนะคะ แล้วก็จะเด็ดเอาเขา แล้วก็รูดเอาก่อนเนาะ ว่ามดแดงเยอะเหลือเกิน ขออนุญาตนะคะ มดแดงเริ่มแล้วจ้ะ เราก็จะรูดเอานะคะ เนี่ยพลิ้วเลยลมเย็นๆตอนเช้าๆนะคะเพื่อนๆ อ่า อธิบายจะเน้นเรื่องอากาศบริสุทธิ์มากกว่านะคะ เรามาเสพอากาศอันบริสุทธิ์นะคะเพื่อนๆ อธิบายจะเอาข้างบนนะคะ แต่ก็คงต้องวางกล้องเนาะ อธิบายขออนุญาตวางกล้องนะคะ อธิบายขออนุญาตวางกล้องนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอดวายเอาไม่ถึงเนาะ ก็ดูผักนี่ของแอดวายก่อนนะคะ นี่ไง ได้กำมาเริ่มเลยเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แอดวายจะแกงให้อร่อยเลย สวยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้อยู่นะ ก็จะได้เยอะ แต่เขาจะยุบนะคะ เวลาที่ที่เราแกงเนาะ เพราะเราต้องต้มน้ำขมๆเขาออกเนาะ เทคนิคในการแกงก็ยุ่งยากพอๆกันกับหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราเอาอีกก่อน ถ้าเราได้แกงแล้วเราจะต้องแกงเผื่อเผื่อเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เพราะว่า มันเสียเวลาเนาะในการทำแล้ว ให้ได้ให้เพื่อนๆ ทานด้วยก็ยังดี เพราะว่าการแกงของเราบางทีก็ต้องใช้เครื่องปรุงเครื่องอะไรเยอะนะคะ เราต้องทำให้มันมีประโยชน์เนาะ ทำทั้งทีเราต้องทำให้มันมีประโยชน์มีคุณค่า เนาะ อ่าตะกี้ ตะกายเอาข้างบนแล้วนะคะ ส่วนข้างนี้ เดี๋ยวเอาไว้ให้คนอื่นเข้ามาเก็บด้วยเนาะเผื่อเขาอยากจะแกง ส่วนแอดไวก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่กะทิลงไป มันก็คงจะเยอะอยู่นะคะ นี่เยอะเยอะเยอะเลยนะ เยอะเลยเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ทิ้งเลยนะคะ ส่วนนี้อ่อนหมดเลยนะคะ อ่อนหมดเลย นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมเกล็ดเล็กๆน้อยๆเนาะ เสียงวัว เสียงวัวเดินข้างๆนะคะ เสียงวัวเดินข้างๆนะเขาจะมากินลูกอันนี้อีกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าจะกินไปหมดแล้วนะคะที่ที่เราเรียกว่ามะกำตาควาย เออเขากินได้นะคะก็กินหมดแล้ว นะคะ เขากินได้หมดแล้ว เขาก็จะเลาะเล็มหญ้าทีนี้ หญ้าตรงนี้เขียวกำลังเขียวนะคะเพราะเราลงที่นาไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า ชาวนาเขา ปักดำหมดแล้ววัวควายต่อไปก็ต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ที่เขาจะต้องอยู่แล้วตรงนี้นะคะจากที่ล้างมาร่วมหลายเดือนเนาะ นะคะ ก็มีเสียงกาเนาะร้องให้ฟัง เนี่ยชีวิตธรรมชาติบ้านๆเราเนาะ ก็จะอยู่ในจุดนี้วนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ จะให้เป็นอย่างอื่นไปก็ไม่ได้เนาะ สถานที่แต่ละสถานที่เนาะ ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะนำพามาสู่จุดที่เราอยู่นะคะความเป็นอยู่เราจริงๆนะคะ มีโอกาสว่างๆเราจะได้ออกไปข้างนอกเราก็จะได้หาแนวๆใหม่ๆมา นำเสนอนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รับชมแบบบ้านๆนะคะตามสไตล์บ้านๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่ รับชม เดี๋ยวแอดวายจะต้องไปทำขี้เหล็กให้ อร่อยแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่รับชมบ๊ายบายค่ะ